สัปดาห์นี้ความรักของชาวราศีพิจิก อยู่ในจังหวะที่คุณเริ่มกลับมามั่นใจในตัวเองอีกครั้ง แต่ก็ยังมีบางสิ่งที่ต้องระวัง โดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารและความไว้ใจ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่หัวใจแข็งแรงขึ้น เป็นอิสระมากขึ้น แต่บางครั้งก็อาจปิดกั้นความรู้สึกจริงไว้ภายใน ไพ่กำลังบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้มีโอกาสพัฒนาได้ดี หากคุณกล้าพูดในสิ่งที่คิด และไม่ใช้ความเงียบเป็นเกราะกำบัง เพราะความจริงใจเท่านั้นที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ได้อย่างมั่นคง คนที่โชคดีที่สุดในเรื่องความรัก คือคนที่ได้เจอคนที่เสมอกัน ทั้งศีลศรัทธา ปัญญา จาคะ รวมถึงฐานะด้วย หากใครยังไม่พบ ขอให้ได้พบในเร็ววัน สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิก ไพ่ใบแรก เก้า เหรียญ สะท้อนถึงความมั่นคง ความเป็นตัวของตัวเอง และเสน่ห์จากการยืนหยัดในสิ่งที่คุณเป็น คุณอาจอยู่ในช่วงที่รู้สึกพอใจกับชีวิตของตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ก็ตาม ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณกำลังรักตัวเองมากขึ้น และสิ่งนี้ทำให้คุณดูโดดเด่นจนใครๆก็อยากเข้าใกล้ สำหรับคนโสด นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่จะปล่อยใจให้ใครบางคนเข้ามา เพราะพลังของคุณกำลังน่าดึงดูดและมั่นคงที่สุดในรอบเดือนที่ผ่านมา ไพ่ใบที่สอง หนึ่งดาบ คือพลังของความชัดเจนและความจริง มันอาจหมายถึงการพูดคุยตรงไปตรงมา การเคลียร์ความเข้าใจในความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การตัดสินใจในเรื่องสำคัญบางอย่าง หากมีปัญหาที่ค้างคา ไพ่ใบนี้คือสัญญาณให้คุณกล้าเผชิญหน้ากับมัน เพราะเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ความสัมพันธ์จะกลับมามีอิสระอีกครั้ง สำหรับบางคนนี่อาจเป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่ ความรักที่เริ่มจากความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ความหลงไหล และไพ่ใบสุดท้าย เจ็ดดาบ เป็นพลังที่ซับซ้อน และต้องใช้สติ บางครั้งมันหมายถึงความไม่ตรงไปตรงมา ไม่ว่าจากคุณเองหรือจากอีกฝ่าย ไพ่ใบนี้เตือนว่าอย่าพยายามปกปิดความรู้สึก หรือทำเป็นไม่รู้เรื่องในสิ่งที่ควรรู้ เพราะความรักที่มั่นคงต้องยืนอยู่บนความซื่อสัตย์ อาจมีบางสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ หรือสงสัยในเจตนาของใครบางคน ไพ่บอกว่าให้ฟังสัญชาตญาณของตัวเอง คุณจะรู้ว่าอะไรจริง อะไรแค่ผ่านเข้ามา สำหรับชาวพิจิก ความรักในสัปดาห์นี้คือ การใช้สติควบคุมหัวใจ คุณมีเสน่ห์และพลังมากในช่วงนี้ แต่ต้องใช้พลังนั้นอย่างมีสติ ความมั่นคงในใจคุณจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่นำพาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี อย่าปล่อยให้ความกลัว ความไม่แน่ใจ หรือคำพูดของคนอื่นมาทำให้คุณไขว้เขว เพราะหัวใจของคุณรู้ดีที่สุดว่าใครควรค่าแก่การรักษาไว้ สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอนครับ แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้นครับ